สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ เทพกระบี่มรณะค่ะ ตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ เจียนเฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกฉุนเฉียวจากความเย่อหยิ่งของกาดีเหลียง เขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังกาดีเหลียงด้วยความรังเกียจ เจียนเฉินกล่าว ก่อนหน้านี้เจ้าพ่ายแพ้ให้กับข้านั่นจึงทำให้เจ้ามาท้าประลองกับข้าในยามนี้ แม้แต่ในตอนนี้น้ำเสียงในการพูดของเจียนเฉินก็เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ซึ่งในช่วงชีวิตก่อนหน้าของเขา มันเป็นนิสัยบางอย่างที่ก่อให้เกิดเรื่องร้ายตามมา ได้ยินคำกล่าวของเจียนเฉิน ใบหน้ากาดีเหลียงเปลี่ยนไปเป็นซีดขาว แววตาของเขาทอประกายความโกรธ แต่เขาไม่กล้าที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาหากไม่เป็นเพราะกฎของหอหนังสือ เขาก็คงจะโจมตีเจี้ยนเฉินไปนานแล้ว แม้แต่กาดิชิวลี่ผู้ซึ่งยืนอยู่ข้างกายของพี่ชายของนาง ก็ยังเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ขณะที่นางจ้องมองเจี้ยนเฉิน นางก็เริ่มพูดเย้ยหยันออกมา ฮึม เจ้าไม่ยอมรับคำท้าของพี่ชายข้า เจ้าเป็นผู้ชายประเภทไหนกันฮึ ได้ยินกาดิชิวลี่กล่าวเช่นนั้นดวงตาของกาดีเหลียงเป็นประกายและเริ่มกล่าวท้าทาย นั่นถูกต้องแล้ว ไม่ยอมรับการประลอง หากคนอื่นทราบจะว่าอย่างไร เจียงหยางเซียงเทียน ข้าจะรอเจ้าที่สนามประลอง หากเจ้าไม่มา เจ้ามันก็แค่ไอ้คนขี้ขลาด น้องสามไปที่สนามประลอง หลังจากพูดจบ กาดีเหลียงจ้องมองไปที่เจียนเฉิน ก่อนจะเดินหันหลังออกไปจากหอหนังสือ อืม เจียงหยางเซียงเทียน เจ้ามาก็ดีถ้าเจ้าไม่มา ข้าก็จะถือว่าเจ้าเป็นคนขี้ขลาด กาดิชิวลี่ร้องบอก ขณะที่นางก็เดินตามพี่ชายของนางออกไป เจียงหยางเซียงเทียน นั่นไม่ใช่ผู้คุมกฎคนใหม่จากงานประลองนั่นหรอกหรือ ดูเหมือนจะใช่ ข้าได้ยินว่าเจียงหยางเซียงเทียนเป็นผู้ที่อยู่ในระดับแปด แต่กลับล้มลูกศิษย์หลายคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าได้ นี่มันน่าประหลาดใจมาก หลังจากที่กาดิชิวลี่ออกไปภายในหอหนังสือก็เริ่มที่จะจ้องมองและแสดงความคิดเห็นกันด้วยเสียงดังเซ็งแซ่ ทุกคนเริ่มแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้คุ้มกฎคนใหม่ เจียงหยางเซียงเทียน แม้แต่เด็กสาวที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเจียนเฉิน นางก็ยังเหลือบมองเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจ ดวงตาของนางกระพริบเล็กน้อยอย่างรวดเร็ว และมันชัดเจนว่านางไม่ได้คาดคิดว่าเจียนเฉินคือผู้คุมกฎคนใหม่เจียนเฉินจับหนังสือเอาไว้แน่น ด้วยใบหน้าของเขาที่ดูหงุดหงิด หลังจากที่สองพี่น้องจากตระกูลกาดิมารบกวนเขา เขาก็ไม่มีอารมณ์ที่จะอ่านหนังสืออีกต่อไป เพราะเจียนเฉินไม่มีทางอื่นนอกจากตอบรับการประลองหลังจากมีประเด็นขึ้นมามิฉะนั้นคนภายในสำนักนี้จะมองเขาอย่างไร แม้ว่าเจียนเฉินจะไม่สนใจเกี่ยวกับชื่อเสียงของเขาแต่อย่างไรเขาก็คือหนึ่งในสมาชิกของตระกูลเจียงหยางเนื่องจากพี่ใหญ่ไม่ได้อยู่บริเวณนี้เขาจะต้องเริ่มการประลองด้วยตัวของเขาเองเพื่อทำให้มั่นใจว่าตระกูลเจียงหยางจะไม่ถูกดูถูกดูแคลนเอาได้ ในเวลาเดียวกันเจียนเฉินไม่ได้ต้องการให้เจียงหยางหูถูกเยาะเย้ยว่ามีน้องชายที่ขี้ขลาด เจียนเฉินลุกขึ้นยืนช้าๆเขารวบรวมหนังสือที่เขาหยิบมาอ่านและเดินกลับไปยังชั้นหนังสือเพื่อเก็บหนังสือกลับเข้าชั้นหลังจากนั้นเขาก็เดินออกจากหอหนังสือ เฮ้เจียงหยางเซียงเทียนขณะที่เจียนเฉินก้าวถึงประตูของหอหนังสือเด็กสาวผู้ซึ่งนั่งตรงข้ามก็เอ่ยเรียกเขา เจียนเฉินหันกลับมาด้วยความประหลาดใจเขามองหญิงสาวผู้งดงามนั้นอย่างสงบหืมเมื่อได้ยินน้ำเสียงของเขาช่วยไม่ได้ที่หญิงสาวจะแสดงอาการโกรธออกมาเล็กน้อยแต่นางก็ไม่ได้เอ่ยอะไรแล้วก็เริ่มที่เดินตรงมาที่เจียนเฉินและเอ่ยว่าเจียงหยางเซียงเทียนเจ้ากำลังจะไปยังสนามประลองเพื่อรับคำท้านั่นหรือแน่นอนเจียนเฉินตอบเจ้าไม่จำเป็นต้องยอมรับคำท้านั่นในหอหนังสือมีกฎห้ามส่งเสียงดังรบกวนดังนั้นถ้ามีผู้ใดฝ่าฝืนกฎของสำนักเจ้าควรจะไปรายงานต่ออาจารย์ใหญ่และเขาจะลงโทษสองคนนั่นอย่างแน่นอนในสำนักคากัดไม่มีใครที่กล้าขัดแย้งกับคำสั่งของอาจารย์ใหญ่หญิงสาวกล่าวได้ยินเช่นนั้นเจียนเฉินเริ่มที่จะมองนางในแง่ดีและหัวเราะออกมาเบาๆเขากล่าวว่าพวกเขาประกาศท้าประลองดังนั้นข้าจำเป็นต้องยอมรับหลังจากพูดจบเขาก็ไม่ได้พูดอย่างอื่นและออกไปจากหอหนังสือขณะที่เด็กสาวจ้องมองเจียงเฉินที่ก้าวเดินลับสายตาไปนางกระพริบตาหลังจากที่ลังเลใจทันใดนั้นนก็วิ่งตรงไปที่บริเวณที่นางนั่งแล้วก็นำหนังสือเล่มหนาที่นางเคยอ่านไปเก็บในชั้นเก็บหนังสือและนางก็รีบวิ่งออกไปจากหอหนังสือตรงไปยังสนามประลอง หลังจากเด็กสาวนั้นออกไปแล้วภายในหอหนังสือก็เงียบงันอยู่ชั่วขณะทันใดนั้นก็มีคนพูดเสียงดังขึ้นมาว่านี่นับว่าเป็นฉากที่น่าดูนักลูกศิษย์ใหม่ผู้มีพลังเซียนขั้นแปดประลองกับบุคคลที่ถือว่ามีพลังในขั้นเก้าหากใครไม่ดูก็นับว่าโง่แล้วชายคนหนึ่งผู้ซึ่งสวมในเครื่องแบบของโรงเรียนกล่าวออกมาแล้วก็วิ่งออกจากหอหนังสือไป หลังจากนั้นคนอื่นๆก็ตามออกไป ไม่นานนัก ลูกศิษย์ไม่กี่คนที่กำลังอ่านก็นำหนังสือไปเก็บที่ชั้นหนังสือ และออกไปจากหอหนังสือ แล้วก็วิ่งตรงไปยังสนามประลอง สนามประลองของโรงเรียนถูกสร้างไว้ที่มุมด้านหนึ่งของสนามกีฬา ซึ่งภายในประกอบไปด้วยแท่นวงกลมห้าแท่น แท่นหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว ยี่สิบ เมตร แต่อย่างไรก็ตามภายในสนามประลองก็ไม่ได้ใหญ่มาก และสามารถจุผู้ชมได้ราวหนึ่งร้อยคน มิฉะนั้นการแข่งขันประลองฝีมือของลูกศิษย์ใหม่ที่เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันคงอาศัยสนามชั่วคราวที่ปรับมาจากเวทีของสนามกีฬา เมื่อเจียนเฉินมาถึงสนามประลอง เขาเพียงเหลือบมองกาดีเหลียง ซึ่งยืนกอดอกอยู่คนเดียวบริเวณนั้น ด้วยท่าทีที่เย่อหยิ่ง กาดิชิวลียืนอยู่ใต้แท่นประลอง ไม่ไกลจากนั่นนัก มีลูกศิษย์จำนวนไม่มาก ซึ่งสวมเครื่องแบบของสำนักกำลังพูดคุยกันอยู่อย่างถูกคอ เมื่อมองเห็นเจียนเฉินกำลังเดินมาถึง กาดีเหลียงผู้ซึ่งยืนอยู่บนแท่นประลอง ยิ้มเยาะและตะโกนออกมา มานี่ ข้าคิดว่าเจ้ามันขี้ขลาด ไม่กล้าที่จะมา อืม เจียนเฉินส่งเสียงดูถูกในท่าทีเหยียดหยาม และก็กระโดดตรงไปยังแท่นประลอง เขายืนอยู่บนแท่นประลอง กอดอกและตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เข้ามาได้ ข้ายินยอมให้เจ้าโจมตีข้าก่อนสิบกระบวนท่า โดยไม่โต้ตอบ เมื่อได้ยินคำพูดของเจียนเฉินที่ยโสโอหัง คนที่อยู่ด้านล่างแท่นประลอง อุทานออกมาด้วยความตกใจ และเริ่มที่จะกระซิบกระซาบพูดคุยกัน มีลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์พี่อยู่ในเหล่าผู้ชมนั่น และบางคนในกลุ่มของพวกเขาไม่ได้ชอบเจียนเฉิน พวกเขาเชื่อว่าในการประลองฝีมือครานั้น มีเพียงเหตุผลเดียวที่เจียนเฉินสามารถโค่นกาดีเหลียงลงได้ นั่นเป็นเพราะกาดีเหลียงประมาท ดวงตาของกาดีเหลียงเป็นประกายด้วยความโกรธ ใครก็สามารถบอกได้ว่าคำพูดของเจียนเฉินนั้นหมายความว่าเขาไม่เห็นกาดีเหลียงอยู่ในสายตาของเขา เจียงหยางเซียงเทียนเจ้าร้ายกาจกว่าที่ข้าคิดไว้ กาดีเหลียงพูดออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว เจียนเฉินมองกาดีเหลียงด้วยสายตาที่ไม่ต่างไปจากเดิมแล้วก็ตอบว่า ถ้าเจ้าต้องการจะสู้ก็จงเข้ามาโดยเร็ว ข้าไม่มีเวลามากพอที่จะเสียไปกับเจ้า ฮึ กาดีเหลียงคำรามออกมาทางจมูกและทำท่าดูถูก ทำไมเจ้าอ่ะถึงรีบเร่งนัก คอยให้ทุกคนมารวมกันที่นี่ ข้าต้องการให้ทุกคนเป็นพยาน ในช่วงเวลาที่ข้าโค่นล้มเจ้า เพราะว่าเขาพ่ายแพ้ในการแข่งขันประลองฝีมือครั้งนั้น กาดีเหลียงครุ่นคิดอยู่นาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เจียนเฉินเตะเขาที่ก้นอย่างแรง นี่มันเป็นความน่าอับอายที่ไม่อาจจะลืมลง ในความคิดของกาดีเหลียง เขาคิดว่าเหตุผลที่เขาพ่ายแพ้ต่อเจียนเฉินนั้น มันเป็นเพราะเขานั้นประมาทเกินไป ดังนั้นเขาจึงหาโอกาสที่เขาจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของเขาจากช่วงเวลาที่เขาพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้ และเขาตั้งใจที่จะทำให้เจียนเฉินต้องขายหน้าบ้าง ผู้คนเริ่มทยอยกันเข้ามาในสนามประลองทีละน้อย และดูเหมือนว่าผู้คนจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดูจากระยะทางก็ยังคงเห็นลูกศิษย์จำนวนมาก เข้ามาที่สนามประลอง การประลองนี้ถูกประกาศก้องโดยกาดีเหลียง หลังจากผ่านไปไม่นาน สนามประลองก็เต็มไปด้วยผู้คนกว่า สองร้อย คน โดยทุกคนจ้องมองความตื่นเต้นกับฉากที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่ามกลางผู้คนเหล่านี้ก็มีพี่ชายของกาดีเหลียง กาดียุนยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับเขายืนอยู่จำนวนไม่มากนัก น้องสี่ เจ้าทำมันได้ พี่ใหญ่จะเอาใจช่วย ทันใดนั้นเสียงที่คุ้นเคยท่ามกลางเสียงรบกวนเหล่านั้นส่งตรงมาอย่างแท่นประลอง ได้ยินเช่นนั้นเจียนเฉินหันไปรอบๆ และมองพี่ชายของเขาเจียงหยางหู่ที่ยืนอยู่ด้านล่างของแท่นประลองกำลังส่งเสียงให้กำลังใจเขา เจียนเฉินยิ้มและก็ไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมา เขาพยักหน้าให้กับเจียงหยางหู่ ในช่วงเวลานั้นบางคนก็เริ่มที่จะตีโต๊ะของเขาและตะโกนมาว่า มาพนันกัน พนันว่าใครจะกลายเป็นผู้ชนะในการต่อสู้นี้ มาสิ ขอ ขอพนันข้างกาดีเหลียงสิบเหรียญทอง ข้าขอพนันข้างเจียงหยางเซียงเทียนยี่สิบเหรียญทอง ห้าสิบเหรียญทองข้างกาดีเหลียง ผู้คนเริ่มที่จะลงเดิมพันกันในจำนวนเงินไม่มาก ในการประลองระหว่างเจี้ยนเฉินและกาดีเหลียง ซึ่งผู้คนที่มาอย่างที่แห่งนี้ล้วนแต่เป็นชนชั้นสูง เงินจึงไม่ได้มีปัญหาสำหรับพวกเขา ดังนั้นผู้คนจำนวนมากจึงลงเดิมพันกันตั้งแต่สิบเหรียญทองไปจนถึงสิบเหรียญม่วง กว่าแปดส่วนลงเดิมพันข้างกาดีเหลียง มีเพียงสองส่วนเท่านั้นที่ลงพนันข้างเจี้ยนเฉิน สิบเหรียญม่วง ข้างเจียงหยางเซียงเทียน เจียงหยางหูวางเงินบนโต๊ะเดิมพัน ข้าลงพนันข้างเจียงหยางเซียงเทียนด้วยสิบเหรียญม่วง ทางด้านของเจียงหยางเซียงเทียนมีน้ำเสียงอันบางเบานุ่มนวลของเด็กสาวจากหอหนังสือผู้นั้น ผู้ซึ่งนางถัดไปจากเจี้ยนเฉิน แน่ชัดว่านางมาจากตระกูลใหญ่ด้วย ทุกๆคำที่นางพูด น้ำเสียงนางเต็มไปด้วยความสง่างามที่เป็นธรรมชาติของนาง หลังจากเด็กสาววางพนันสิบเหรียญม่วง ข้างเจียงหยางเซียงเทียน ทุกคนเริ่มที่จะแสดงท่าทีประหลาดใจ เจียงหยางหู่เป็นพี่ชายของเจียงหยางเซียงเทียน มันจึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายนัก แต่อย่างไรก็ตามเด็กสาวคนนี้กลับไม่ลังเลใจที่จะวางพนันด้วยเงินจำนวนนี้ แม้ว่าพวกเขาจะตกใจ แต่ก็ไม่มีลูกศิษย์คนไหนที่ออกปากถามออกมาเลย บนแท่นประลอง เจียนเฉินมองกาดีเหลียงด้วยท่าทีประหลาดใจและกล่าวออกมา พวกเราจะเริ่มในตอนนี้หรือไม่ล่ะ กาดีเหลียงท่าทีที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง เขาส่งเสียงดูถูก เจียงหยางเซียงเทียน เจ้ายืนยันว่ายินยอมให้ข้าโจมตีก่อนสิบกระบวนท่า โดยไม่ตอบโต้ ข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาคำพูด ลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้น เจ้าแสดงฝีมือออกมาให้เต็มที่เลย เจียนเฉินตอบ ช่างโอหังนัก กาดีเหลียงพุ่งเข้าโจมตีเจียนเฉินอย่างแรง เพื่อเริ่มการต่อสู้ ในเมื่อเจียนเฉินยินยอมให้เขาโจมตีสิบกระบวนท่าโดยไม่โต้ตอบ เขาไม่ได้กลับคำแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองถูกโจมตีอย่างหนัก กาดีเหลียงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พุ่งตรงมาที่เจียนเฉิน และออกหมัดของเขาพุ่งตรงตัดผ่านอากาศอย่างรวดเร็ว จนมีเสียงแหวกอากาศออกมาให้ได้ยิน ใบหน้าของเจียนเฉินกำลังปะทะกับหมัด เขาเพียงก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเพื่อหลบ และหมัดของกาดีเหลียงก็หยุดอยู่ตรงหน้า ก่อนที่มันจะสัมผัสถึงตัว ละหลบพ้น อาศัยช่องว่างเพียงเล็กน้อยเขากลับไม่โดนชก นี่ไม่ใช่ว่าเจียงหยางเซียงเทียนแข็งแกร่งเกินไปหรือ ตั้งแต่การประลองเริ่มต้น เขาก็เกือบจะโดนหมัดแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นโดนหมัดนั้น ข้าเกรงว่าเขาคงไม่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแน่ และมันชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้ชนะเป็นใคร เจียงหยางเชียงเทียนเพียงแต่โชคดีเท่านั้นที่หลบได้ก็เท่านั้น ทุกคนด้านล่างคิดว่าเจียนเฉิน แค่โชคดีเท่านั้นที่หลบหมัดของกาดีเหลียงได้ แล้วก็มีผู้สังเกตเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ตระหนักถึงความเป็นจริง ซึ่งนั้นเป็นสาเหตุให้พวกเขาเริ่มมองเจียนเฉินใหม่ด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบ ค่ะ ก็กำลังสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูการประลองกันต่อในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของเทพกระบี่มรณะค่ะ ถ้าชอบก็กด subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาแล้ว มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ